โมตสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทางความมังอาภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังคังอภิปูชยามะทังสัมมาสัมบุทโธภกวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระกวตาธรรมโม,มโธม,มังนามัสสามิ สุปฏิปัน,นโนภควะโตสาวกสังคโฆสังคังนามามาิเต,ตวิสุงวิสุงรักนะทายาปิสรเนนันาสาหะปัญจศีรานิยาจามะพุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนะทายา ติสรเนนะสหปัญจะสีรานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรณเนนะสหปัญจะสีรานิยาจามะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสารณังกัจฉามิ สังขังสรนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังกัจฉามิทุติยัมปีธัมิมธรรมังสรนังกัจฉามิทุติยัมปิสังขังสรนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุธทธังสรนังกัจฉามิตติยัมปิธรรมังสรนังกัจฉามิตติยมปิสังังสรนังกัจฉามิตติยัมปิสังขังสรังกัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามสุมิชาตจราวเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทธานาเวลมณีสิขาประทางสมาธิยามิสาธุสาธุสาธุ การมีสิทธิธรรมานุกรมนิพพานนักบุญะกะโต สาคือภาวนามัยบุญสมเดชด้วยการำทำธรรมนี่คือกริย,ยายก,กา็คือสามที่ยากโดนในต้องปอฏอิบัตินะผู้มาวัดก็ต้องอความดีความรู้ที่ในนอรจกากพระลงไปดีกว่ามากกว่าไม่ได้อะไรนะ ที่เรามารุถึงและคิดเหนียวอิจใจทางพระผู้ศาสนาเรียกว่าอารมณ์สติเรียกว่าอนุมณ์สติอารมณ์สติมีหนึ่งพุทธานารมณ์สติมาเมื่อวานพุทธาอารมณ์สติมาเมื่อวานเดี๋ยเดียวเดียวกับเมียมากันมากันกับน้องมากันแก้วอู๋กับน้าท่าน

เถ้าฟังส่วนไ่้คแล้ะก็เข้าใจแต่ถ้าคุได้วยคำนั่งคุยกันไม่เข้าใจมาปล่าไปอยู่ก้ไม่จริานะเพราะศามาไมได้อนำนำความรู้สึกใรใจายพูเอาในยุสที่มันพูดนะอนุสติครมาสติข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่คือรืองถมาดสู ท่านยโสไม่มีสี่อย่างที่ท่านโสด้วอยู่ในส่วนนนโมเนี่ก็มีพระโสดาบันนี่าสกัาท่ามีท่านาคามีท่าเหล่าทุกท่านจะรวมไปสี่อย่างไม่้มีอะไรนะคือได้แก่คนเหล่านี้คือดัตาลิทูนิสรานิยัตบุคคลาสุกราผู้แห่งทูปทีโว นับเปลี่ยนตัวได้แปดหลมนั่นแหละที่ยมสวดมนต์กันนะนะนี่คือเอามาจาก็ไ่แต่ก่อนนี่เองรัไปพโตไปเยกินโซดาบรรนาัแล้วกิน้ำมะนาวก็โซดาพดก็เล่าอยก็เลานะน้นสือี่เขาบอกว่าเป็น้เลานี่ผู้คนเห่าี้คือโครลังเลเหมองเาวเหล เกี่ยวกับระบบไตไตยทำหน้านะู้หุู่แห่งบุรญสี่คู้นับเรียงโยได้แปดรุษนี่อยู่ในกรบวการสวดมนต์ของว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พวกเราได้สวดมนต์ที่เรมาคือทาสวดมนต์เพราะฉะนั้นเพื่อนุสตินี่พุทธาลุสติแล้วนถึงพระพุทธเจ้าสัมมาลุสติแ้วนึกถึงพระธรรมตอนนี้เราเริ่มนึกถึงปัจจุบันในยุคของสมบัติธรรมทุกธรรมสอนของพระธรรมสองศรี อันที่สามทางกติก็คือทางอายาสงถ้าอายาสงนี่อะไรโยมผู้อามามชูมานะอาสามยูมาถ้าอายาสงนี่เขามีสิงอยู่ยนไม่ใช่สีงสองร้อี้แิบเท่ากับทราสงเพราะพวกทราสงนี่ที่นั่งอยู่นี่เป็นมุงสงส์ พระโสมิ่งริงคือพระอริยะสงฆ์เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่นั่งอยู่นี่หรือว่าอยู่ตามพระพาต่างๆที่ไหนก็ได้คือตัวแทนของพระสงฆ์นะสมุติสงฆ์นะโยมสมุติสงฆ์เลยมีคาว่าพระสมุติสงฆ์พระที่บวชมาแล้วไม่เรียนไม่รู้ไม่ศึกษามีข้ออ้างอธรรมให้ปฏิบัตินอกจากรื่องประเพณี ดื่มเหล้าข้านารียาเสพติดเที่ยวกลางคืนเมื่อวานนี้เขาประชุมมาสีย่ยานจับโงได้เลยไม่มีแม้กระทัะ่งพระไม่ว่าท่านโยนมทั้งหลายที่เห็นจัดการได้เลยนะเพราะอตาตมานี่เป็นสารานาิการที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นข้า,ขาราชการคนหนึ่งนะเป็นแค่การม,มาบอกได้จับโง่ได้ พราะมันทําให้เสี่อมเสียผู้ศาสนาเขาบอกว่าเสี่อมเสียอุตนาตอนพระที่แล้วอาตมาว่าศาสนาไม่เสี่อมเสื่อมตัวพระนะแช้เมื่อวานนี้จบแล้วระจังหวะเขาบอกว่าเสี่อมเสียอุตนาเขาก็เลยคุมมันไปหมดนะที่ประชุมเมื่อวานคุ้มประชุมเข้มมากเขาบอกว่าศีลเนี่ยธรรมดาผู้ที่ให้ศีลอยูสมุติสงฆ์อาตมาให้ศีลเนี่ยคนที่ให้ก็บริสุทธิ์ก่อน นะฮะโยมถึงจะได้เข้าไปในเจตที่พำนักฐานสิงห์นะเที่ยวกลางคืนดื่มสุรายาเสพติดเข้านารีทุกอย่างวายุรวมเป็นที่ข้อห้ามหมดเลยนะถ้าอย่างนี้โยมคงจะรู้ตามตามโทรทัศน์สื่อเซียมเสียไปหมดมหากรดีไม่ใช่ เมื่อวานนี่เรามาหาพาผู้หญิงเที่วยวห้าพันซื้อไปแล้วอยู่ซึกไปแล้วเป็นมหาโยมนะเป็นเลขานการเป็นเลขานวัดดังขนาดไม่ขอหรือชื่อว่าอะไรขอขอะไรมีถุงยามีรังยาโรยดื้อตำรวจขนนะครับไม่ใช่ธรรมดายอยู่ผู้เดียวคนหนาลูกเลยกลัวมันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่คือสิ่ง พาทุกลูกโยมทุกคนที่อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านถ้าไม่จำเป็นให้เ,เห็นผ้าสงน,นะครับถ้าปากก็ดีผิดกฎหมายนลโยนนะแม้กระทั่งเราทัเองนี่ก็ผิดกฎหมายเราต้องไปขอที่อาจ,จะมาพาพวกพ่อใหญ่หลายคนที่ไปขออนุญาตจากคณะนะสรเจ้าแม่เพอเมื่อจจก่อน,นอันนั้นเราทำถูกต้องแต่ไม่ถูกต้องคือเราไม่มีหนังสือ ธรรมดาก็มีหนังสือกลับด้วยนิยมนะพวกที่มาเรื่อยๆมาคุยวันท่าที่แล้วท่าก่อนนุษย์ก็คุยที่มาเรื่อยๆเนี่ยผมอาตมารู้ดีว่าพวกโยมมีใจดี20 30บาทเข้าสามมาโภงก็ทะบุญเป็นร้อยเราทำไปแล้วเราไม่ได้บุญก็ต้องไปทำอยู่มันเป็นของเถื่อนตรงนั้นน่ะนอกจากวัดที่อยู่ในอำเภอนครตอไทยพวกท่านก็คงจะรู้ว่ามาจากวัดไหนวัดไหนแต่ถ้านอกจากวัดนคริกไทยในอำเภอิกา ยมไม่ต้องไปทำเอามาทำกันวัดเราดีกว่าจะได้บุญนะโยมนะคือเขาบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยมันเินเป็นพิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหมายอย่างซึ่งเสฉลยโยมชีวิตของพระสงฆ์ในนี้อยู่ในเส้นได้ใครปฏิบัติไม่ดีรัรปรองโยมถ้าเขารู้เขาจับเลยไม่จะจับถ้าผิดถ้าผิดสูงจับสืบกรติกฟุกแต่ถ้าผิดเบา,เบาๆจับสืบ ลาสิขาไปเลยโยมลาสิขาทางเทศไปเลยโดยเฉพาะกาขับรถอาตมาก็คนหนึ่งละที่ขับรถแต่อาตมาไม่ได้ข้ามไปทางความไหนหมุนเวียนอยู่แถวนครไทยนี่แหละพอถ้ามีปัญหาอะไรในเขตนครไทยเจ้าหน้าที่เขาจะรับผิดชอบเราเองแต่ถ้านอกเขตแล้วเขาจะไม่รับผิดชอบเลยโยมอย่าอาตมาไปด่านซ้ายเนี่ยไปเที่ยวหาน้องเนี่ยถ้ามีปัญหาที่ด่านซ้าย เจ้าหน้าท qu th ี่นครไทยเขาจะไม่รับผิดชอบอาตมาเลยหมายถึงอันนอกเขตนะแต่ถ้าในเขตเนี่ยไปที่นิมนว่าไปแถวๆในอำเภอนครไทยนี่เลยไม่มีปัญหาอยู่แต่ถ้านอกประเด็นนอกปัญหานอกเขตไปแล้วถ้ามีปัญหาเขาจะไม่ช่วยเราแม้แต่นิดเดียวเลยอันนี้คือกฎหมายใหม่มาคือสิงเกี่ยวกับสิงเมื่อวานนี้มีลองเจ้าลองเจ้า พูดอยู่ประโยคหนึ่งในโยมนะแล้วบอกว่าถ้าที่ขับรถเนี่ยอย่างวัดเราเล็กๆเนี่ยวัดเล็กเนี่ยไม่เหมือนวัดใหญ่นะเหมือนวัดเราเนี่ยถ้าเราเอาปัจจัยจ้างคนขับเนี่ยเขาไม่เอาอยู่300-400วันหนึ่งเป็นพันโยมเราจ่ายเงินเท่ไหน่ไปจ้างเพราะมันไม่ใช่เหมือนวัดใหญ่น้ำมันก็แพงค่าอาหารก็แพงนะทรับค่างโยม มีพนังกงานขับรถยอมเจ้าหน้าเผยรถออนทายพนังกงานขับรถเป็นผู้หญิงนะนั่นก็โดนตําหนิอันนี้พูดมาให้ท่านเห็นนะฮะโดนตําหนิเนะมื่อวานโดนตําหนิให้เปลี่ยนนะเมื่อวานโดนตําหนิแล้วาพายังพวกอาะไเนี่ยก็ต้องต้องขับเองขับก็ต้องระวังนะฮะนี่คือสิ่งรวมกันไปเพราะค้าพเจ้าบอกว่าสิ่งทให้ปราศจาก จนจับรู้สึกทันทีโยมนั้นสึกทันทีเลยนะพอเราว่าอนาิสงส์ของสีลพราะาพไม่มีสีแล้วโยวมโยมก็จะไม่ฉับสินำไปไปฏิบัติก็ไม่ได้นะมันเป็นอย่างนั้นความปลอดภัยของชีวิตก็ไม่มีข้ออัดข้อทําที่พระบอกไปก็ไม่ได้อันนี้คือความเป็นจริงในปัจจุบันเข้ะเขาถือว่าสีเป็นตัวเจตนา เป็นการตั้งใจลดเว้นจากการกระทําทั้งกายและวาจาเม <c oughs> ื่อผู้รับสินล่วงแล้วเมื่อสินข้อใดข้อหนึ่งถือว่าสินขาด <c oughs> ในเมื่อพระสินขาดแล้วไปให้บอกยมบอกสินโยมโยมจะได้เป็นโยมอะไรโยมบังคในโย,ยนะนี่คือความเป็นจริงเขาบอกว่าสินเป็นตัวเจตนาเป็นการตัร้งใจงดเว้นจากการกระทําทั้งกายและวาจา เมื่อผู้รับสินล่วงละเมิดสินข้อใดถือว่าสินขาดหรือบกพร่อาตมาสินขาดที่บอกให้โยงโยมจะได้ประโยชน์อะไรนี่สำคัญมากเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาทำบุญกับท่าเนี่ยถ้าพระแบบพูเหลือท้าคุณเนี่ยโยมก็ไม่ได้บุญอาตมาเป็นห่วงเมื่อวานนี้ก็เขาถกเถียงเรื่องนี้มากในจังหวัดพระสุโลกเรานี่มีเยอะเลยนะโยมนะนะเขาบอกว่าประเภทของสินเนี่ย เอาแค่ศีห้ศีแปศีสองร้อยีสศีลสองร้อี่สิบเจของพระพุทธองอย่างหออาตมาเนี่ลดลดลดลงมาเป็นข้อแปดลดลงมาเป็นข้อห้าใช้ข้อห้าเป็นหลักประกันหลักประกันเพื่อนิทาปานากาเมมุสาชุลาท่าพากข้อใดข้อหนึ่งก็บอกสีลอยไม่ได้โดยเฉพาะข้อห้าข้อสุดท้ายนี่โยยาเสติกเนี่ยเป็นพิษต่อสังคมเป็นภัยของชาติ พระผาสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ครองศีลเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยแล้วผิดเองเนี่ยจะทำยังไงนะฮะแล้วเสียแล้วไปไหนมาไหนนี่ก็ระวังพระสงฆ์ว่ามาท่านที่แล้วอาจารเขาบอกวีเมื่อวานกระชุนกับเขาอีกแล้วอยูนะเอาอีกแล้วเรื่องนี้นะฮะก็เลยมาบอกประโยชน์พระว่าพระผ้าสงฆ์องค์ใดที่เราไม่ค่อยรู้จักตาหรือก้อหรือมองมา แต่งเงนการันต์ได้อะไรนะเราตั้งใจยกมือขึ้นหัวเพื่อถวายแด่พระผู้สูงส่มีจิตใจจงงู้ดสู่วัฏจักผ่านเราจะเป็นลูกหมู่อะไรเราเอาไปให้คนเขาอ่ะใช่ไหมฮะบางทีก็ร้อยบางทีก็ห้าสิบสีก็ยี่สิบก็สารเป็นกระถุงๆอย่างเงี้ยเขาเอาไปขายอยู่นี่คือความจริงมาบอกให้โยมฟังนะฮะแล้วเขาบอกว่าเมื่อศีเป็นการสฉมเมื่อปฏิบัติแล้วศีเป็นการโฉมสร้บุญ ทานก็จะสูงขึ้นถ้าเราถูกต้องในการให้ทานที่อาจารย์มาพูดเมื่อกี้นี่ว่า้าททำไมโดยกำ็นดการบริจากทานพวกโยมเป็นได้บุญแต่ถ้าว่าบริจาคผู <c oughs> ้ไม่มีศีลแล้วโยมจะได้บุญอะไรเป็นผู้ทุกศีลเขาเรียกว่าทุกศีลนะฮะไม่มีศีลนะพเพราะฉะนั้นเขาต้องระวังเพราะว่าศีลเป็นการส่งส่งบุญทานให้สูงขึ้นผู้มีศีลทำให้นอนหลับก็เป็นสุข ให้ฝันลายเป็นผู้รักของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเฝ้ารักษาดึงขึ้นมาหิ้งหน้ามือข่อนี่คือผู้มีศีลนะเพราะว่าศีลนำความสุขมาให้แต่ตาทอดชลาในพวกโยมเนี่ยดึงขึ้นมาตั้งใจแต่ที่สองที่สามที่สี่แล้วก็แต่ในวานแล้วก็ผุ่งนี้มันฆ่าแล้วก็เตรียมมาวัดบารมีมา ทำบุญไทยบามาความภาคบทงคก็นหน้าตาสดใสมีความสดชื่นแจน่มใสมาก็ได้รับบุญไปก็ได้รับบุญนี่คือสิ่งในโยนะโดยเฉพาะเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเนะี่ยเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนลูกจูงมีดีที่แววผลถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่โตได้เกิดมา สิงมันกันวลนะใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีพบคนเรียกมนุษย์าพ่อทำถูกพูดถูกทุกเวลาแต่เมื่อขาดเสียซึ่งสิ่งและธรรมะไปคนละคนเลยไม่มีอะไรเลยนะสำหรับทำความเป็นุษย์ของเราได้พราะทำเป็นอาทรมันสูงสุดธรรมะคืออาภรสิงคือสิ่งที่สวยงาม นี่จะบอกว่ามนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเพราะสีอะไรอยู่นะเหมือนลูกยโงมีดีที่แววผลลูกยยงแล้วไม่มีผลไม่รังแหวงเราก็ไม่สวยนั่นแหละต้าเปรียบเทียบให้เรานะถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียง่ยผลตัวเป็นคนแต่จิตใจขอไคต่ำนั่ยูนะก็เปรียบเทียบถ้ามีคนเรี่ยมนุษย์สาว่ามีสีมีธรรมมีธรรมากเขาเรียกมนุษย์นะมนุษย์สา มนุษย์ผู้บเสิร์ตอะไรลงมนุษย์ศาลนะฮนะนี่คือเขาบอกว่าลูกของเราอยู่ด้วยข้อสีลลกถูกท,ทำลายเพราะการไม่รักษาศีลนะมันไม่ได้เกิดเพื่อทำลายเรานี่เป็นมนุษย์พูดทรงมนุษย์ที่ว่ามียศมีคนมีผู้ใจสูงนะ ไม่เไม่ใช่สัตว์เดียวอ่อไปไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเรา,าเป็นสัตว์ประเสริฐว่าแต่ใน,นเมื่อจิตใจไม่ดีแล้วเราจะเป็นสัตว์ประเสริฐมันก็ยิ่งเดียวกว่าสัตว์เดรัจฉานคิดเอาโด,เดยเลยนะเราเป็นผู้เป็นมนุษย์เป็นจั็นเป็นมนุษย์ทิ่มีปัจจัยประเสริฐถ้าเราไม่ใจไม่ดีใจไม่พอใจไม่เต็มอะไรจะนีอะไรนะมันก็ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะแล้วเกิดมาเพื่อทำลาย เขาว่าดีเราว่าไม่ดีเขาว่าไม่ดีเรากลับว่าดีกลับไปคนละอย่างเลยโยมนะกลับไปคนละอย่างเลยสิ่งนี้ดีแต่พวกเราบอกว่าไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีแต่พวกเราว่าดีมันคืออะไรกันต้องเข้าใจความหมายของตัวเองว่าเราคิดอย่างไรในใจเพราะคนอื่นจะไม่รู้นะแต่ถ้าจะรู้ได้เมื่อเราคิดแล้วเราแสดงออกมาเนี่ยอันนั้นคนอื่นรู้ว่าเราคิดอย่างไรนี่คือความจริงเลยอย่นะ เขาบอกว่าโลกนี้จะสงบสุขได้ต้องรู้จักให้ทานรักษาศีลนะความสุขนั้นไม่เที่ยงแค้ฉันใดความทุกข์ก็ไม่อยู่กับเราตลอดไปทั้นนั้นหน้าคิดนะโยวนะเพราะว่าความสุขนั้นไม่เที่ยงแค้ฉันใดความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเช่นนะั้นก็หมายความว่าถ้าเรามีความสุขมันไม่เที่ยงแค้ ก็ไม่ถึงว่าเราขาดศีลการปฏิบัตินะฮะขาดศีลการปฏิบัติเมื่อเรามีการปฏิบัติความสุขก็อยู่ในน้ำตลอดไปแต่ถ้าว่าความทุกข์เราแก้ได้ด้วยการบ,บริหารจิตใจเรานะจากทุกข์ก็เป็นดีจากดีก็เป็นดีมากเ่าอย่างนั้นเถอะนะะมันเป็นมันเป็นระบบภายในของของมนุษย์ ระบบภายในก็คือความรู้สึกเรานึกคิดยังไงก็เป็นไปอย่างนั้นแหละเห็นผิดเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นผิดเห็นดีเห็นขาวเป็นดำเห็นดำเป็นขาวดูเงียอยู่ในเมื่อใจเราถูนมัวก็มีอยู่สองอย่างเรื่องราคาเราเสียเสียคู่เสียคนในเว้าที่ถูกเขาเลยบอกว่าพบเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัวพบเพื่อนชั่วอป็ปายชัยนี่ยหยกพบเพื่อนดีเพื่อนปพาเราสูงสูงสูงขึ้น ไปไหนก็นมีคนนักหน้าต่งตางแต่ทุกเพื่อนชั่ว,วเ,าเ้าเกียบกรนเัศชาติเาอยู่เพราะว่าถ้ามีการดำอยู่ในกาขาวตัวหนึ่งพาขาวดำไปหมดเอาไว้ง่ายนั่นแหละปลาตัวเดียวอยู่ในคลองเดียวปาลาร้อยตัวอยู่ในคลองถ้ามีปลาเล่าอยู่ใน,น,นในคลองเราใครจะกินเอาอย่างนั้นดีกว่ามีความหมายของเขาที่เขาเปรียบเทียบให้เรานะอยู่นะเพราะว่าเวลาเราปฏิบัติเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเขาบอกว่า สร้างบุญด้วยความดีละเว้นความชั่วมันทำทานรักษาศีลสวดมนให้คิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดเลยที่จะยึดเหนี่ยวและพุ่งได้นอกจากการปฏิบัตินอกจากต้นบุญบุญกุศลถ้าเรามีสีลมีทานมีโวนาอย่งางเราตั้ต้องมีมีศีลมีทานโวนานออยากบกินยาวัตถุที่อาตมา้นต้นไ้นะ